สนับสนุนรายการโดยร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ให้บริการตรวจสอบพระเครื่องพระบูชา โดยใช้หลักการตรวจทางวิทยาศาสตร์ ตรวจส่องขยายพระเนื้อในมวลสารองค์พระ จนเป็นกระแสโด่งดังถึงผู้สะสมนิยมพระเครื่องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร้านธรรมชาติพระเครื่องตั้งอยู่ที่ตึกแดง หลังตลาดอตกสวนจตุจักรชั้นสองโซนเอสนใจสอบถามหรือปรึกษาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง สาม หก เก้า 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 หรือ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก สี่ สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับชุมชนวัดพุทธภาวนารามจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดครั้งใหญ่ถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่วัดพุทธภาวนารามตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนายชำนาญชาญชัยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการกลุ่มอำนวยการและกิจการพระพุทธศาสนาร่วมกับจิตอาสาชุมชนวัดพุทธภาวนารามจัดกิจกรรมรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิธีห้าส Big Cleaning Day เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยโดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลท้ายบ้านใหม่และจิตอาสาชาวชุมชนวัดพุทธภาวนารามเข้าร่วมกิจกรรมโดยมีพระมหาวิโรธอัคคปัญโยเจ้าวาดวัดพุทธภาวนารามเจ้าวาดวัดพุทธภาวนารามให้การต้อนรับ
ก็หมายความว่าเราให้ปัญญา เป็นการสร้างปัญญาบารมีให้กับ ก็ สูงวัยขึ้น ให้มีโอกาสที่ได้ทำได้เป็นบุคลาธิฐานที่ตรงกับผู้ที่เรา
ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายอาตมาภาพพระมหาวิโรจน์อัคคปัญโยเจ้าวาดวัดพุทธภาวนารามซอยตากบ วันนี้ทางวัดพุทธภาวนารามพร้อมด้วย สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการท่านผู้ใหญ่ณัฐวุฒิแจ้งสุทธิมนต์และชาวชุมชนวัดพุทธภาวนารามได้จัดให้มี กิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดห้าสอเพื่อเป็นการพัฒนา วัด สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงเนื่องในวันแม่แห่งชาติในการนี้ก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านเนื่องจากพระชนมายุได้ เก้าสิบสอง พระพรรษาก็ขอเจริญพร
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย